เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของคุณนะครับ พิมพ์โต้ตอบและมีส่วนร่วมกับเราให้เยอะที่สุดนะครับทุกๆบทเรียนเนี่ยใช้ด้วยศาสตร์ NLP ที่ใช้ภาษาเข้าใจง่ายนะครับ ย่อยแล้วก็เอาไปใช้ได้ทันทีนะครับ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ต้องมีคำถามดีกว่าครับว่าดูจากหัวข้อของเรา สวัสดีครับอ่ะ วันนี้นะครับมีใครคิดว่าเป้าหมายของฉันเนี่ยไม่ว่ามันจะใหญ่จะเล็ก แต่แล้วมันก็เหลืออีกสองเดือนสุดท้ายนะ แต่ยังไงฉันก็ปักใจไว้แล้วว่าฉันจะไปต่อ มีใครในที่นี้ไหมครับที่บอกว่าเป้าหมายที่ฉันอยากได้ ปีหน้าก็แล้วกันนะครับ ใครที่บอกว่าปีหน้าก็แล้วกันก็พิมพ์เลยครับ ว่าปีหน้าไม่ต้องอายครับ พิมพ์ได้โดยตรง ใครที่บอกว่าเป้าหมายฉันต้องปีนี้เท่านั้น พิมพ์เลยครับว่าปีนี้เท่านั้นนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องเหล่านี้แหละครับว่าปีหน้าหรือปีนี้นะครับโอเคนะครับโอ้โหดูแบบเร้าใจนะครับในสิ่งที่เราถามคุณไปนะครับเราสามารถพิมพ์ตามจริงได้หมดเลยนะครับไม่ต้องไปกังวลอายหรือแบบเฮ้ยเพื่อนจะว่ายังไงกับเราบ้างวะนะครับเออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่จำเป็นต้อง caring นะครับใช้ ประสบการณ์ตัวเองในการเรียนอันนี้จะทำให้คุณได้ผลเร็วสุด ใครที่คิดว่าเป้าหมายคุณไม่ว่าจะเป็นบ้านเงินรถหรืออิสรภาพทางการเงินต่างๆหรือสิ่งที่คุณต้องการมีครับใครที่บอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นปีนี้เท่านั้นเว้ยก็พิมพ์เลยครับว่าปีนี้ใครที่บอกว่าปีหน้าก็ได้เว้ยก็พิมพ์เลยครับปีหน้านะครับอ่ะใครคิดว่าต้องปีนี้เท่านั้นพิมพ์เลยครับปีนี้ซึ่งตอนนี้มันก็เดือนสิบแล้วถูกไหมครับก็อีกไม่กี่วันนะครับก็จะเป็นวันสิ้นปีแล้วนะครับเราจะบอกกับตัวเองอย่างไรครับในอีกห้านาทีก่อนเขาดาว เฮ้ย ปีนี้ไม่ได้อย่างสมหวังเลยปีหน้าเอาใหม่ก็แล้วกันหรือเราจะบอกว่า yes ในที่สุดฉันก็ได้สิ่งนี้มาครอบครองฉันสมควรแล้วที่จะได้รับสิ่งนี้คุณคิดว่าปีนี้หรือปีหน้าครับบางคนแบบโอ้โหเริ่มมึนกับคำตอบกูจะพิมพ์ดีไหมโอป้าถามตรงๆมากเลยวันนี้นะครับถ้าคุณมัวแต่ใช้อะไรที่มันเป็นแบบคำหวานกับตัวเองนะครับบางทีมันก็ยังไม่ได้ผลคำหวานมันดีต่อใจครับแต่มันไม่ทำให้คุณเปลี่ยน เพราะว่ามันไม่มีความจริงอยู่ในนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องถามตรงตอบตรงนะครับอ่ะโอเคนะครับลองพิมพ์แบ่งปันดูนะครับปีนี้หรือปีหน้าดีครับสำหรับโอป้านะครับปีนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในปีก่อนเหมือนกันที่เราสร้างผลลัพธ์ของเรานะครับเราก็บอกกับตัวเองเหมือนกันมันเหลือเวลาเพียงสามเดือนสุดท้ายครับที่โอป้าบอกว่าเฮ้ยกูไม่เอาละชีวิตแบบเดิมกูอยากจะมีชีวิตแบบใหม่สามเดือนนี้กูลุยสุดตีนเว้ย คำว่าลุยสุดตีนคือปีนี้เท่านั้นนะครับโอ้โหสุดตีนคุณอดทนเพื่อความหอมหวานของความสำเร็จคุณได้มากพอหรือเปล่าล่ะ สองเดือนสามเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับโอเคปีนี้สวัสดีครับพี่สวนเกษตรแม่ประจวบมามา ปีนี้เท่านั้นจ้านะครับอ่ะหลายท่านอาจจะบอกว่าเออฉันติดธุระฉันติดโครงงานปีหน้าก็แล้วกันนะครับคุณสังเกตดีๆไหมครับอะไรก็ตามนะครับที่คุณเรียงลำดับความสำคัญนะครับผิดเพี้ยนไปนะครับสิ่งสิ่งนั้นก็จะอยู่รั้งท้ายในบางเรื่องสิ่งสิ่งนั้นก็จะมาก่อนในบางเรื่องคุณว่าจริงไม่จริงถ้าวันนี้สิ่งบางอย่างที่เรียกว่าสิ่งสำคัญกับชีวิตคุณแต่คุณดัน เรียงลำดับความสำคัญให้มันไปอยู่ท้าย เช่น การเติบโตการได้เงินของคุณ แทนที่คุณจะทำบางอย่างแล้วได้เงิน แต่คุณกลับไปโฟกัสสิ่งที่ทำบางอย่างแล้วไม่ได้เงิน แล้วก็ไม่ได้อะไรด้วย อาจจะได้แค่ความรู้สึกดีต่อใจ แต่ไม่ได้ผลลัพธ์ ถามว่าวันนี้คนทุกคนเนี่ยทำงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานส่วนตัว คุณคิดว่าคนต้องการอะไรครับอ่ะคุณต้องการอะไรครับ ขอถามตรงๆครับ คุณทำอาชีพของคุณเนี่ยเพราะอะไร คุณต้องการอะไรครับ ขอแค่คำเดียวสั้นๆครับ คุณต้องการอะไร เออ น่าคิดนะ ว่าคุณต้องการอะไร หลายคนเป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดย่อม หลายคนเป็นนักธุรกิจออนไลน์ หรือหลายคนเป็นบุคคลทั่วไปที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเงี้ยทำงานประจำคุณต้องการอะไรครับ ที่คุณทำงานอยู่ทุกๆวัน คุณต้องตื่นเช้าอ่ะ คุณต้องมาเปิดร้านคุณ คุณต้องปิดร้านคุณ หรือคุณจะต้องไปทำงานตามเวลาที่กำหนด คุณทำอย่างนั้นทำไมครับ คุณต้องการอะไรครับ ช่วยบอกได้ไหมครับ คุณต้องการอะไรครับ นี่วันนี้ยิงตรงประเด็นนะครับสำหรับทุกท่านบางคนอาจจะจุกอีกแล้วนะครับ เมื่อเข้าที่เพจโอปป้าอีสานจุกทุกทีนะครับ <laughs> แต่การจุกนี่นะครับ มันจะทำให้คุณได้รู้ความจริงว่าคุณติด เพราะบางทีคุณได้ยินคำสวยหวานมาเยอะมาก แล้วมันต้องไปไปย่อยในเซลล์ประสาทของคุณในสมองคุณ จนคุณไม่รู้ว่าอะไรคือคำตอบของชีวิตที่กูตามหาวะ แต่วันนี้ครับเพจของเราพูดตรงๆนะครับโค้ชต้องการอ่ะต้องการมีเงินเห็นไหมต้องการการเจริญก้าวหน้าเติบโต พี่แพทสวัสดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกธุรกิจที่คุณทำไปไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นพนักงานประจำคุณต้องการเงินครับ คุณต้องการเวลหรือความมั่งคั่งครับ ที่มากขึ้นเมื่อคุณมีเงินมากขึ้น คุณก็เติบโตในชีวิตของคุณมากขึ้น คุณก็สุขภาพดีขึ้น คุณก็มีความสัมพันธ์ดีขึ้น คุณมีอิสรภาพ คุณมีไลฟ์สไตล์ดีขึ้น จริงไม่จริง ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง สวัสดีครับพี่สรวิทย์ คุณคิดว่าจริงไหมครับ ที่เราทุกคนไม่ว่าวันนี้คุณจะประกอบอาชีพอะไร คุณต้องการความมั่งคั่งมากขึ้นครับ เมื่อคุณมั่งคั่งมากขึ้นในทางใดทางหนึ่ง คุณก็จะมั่งคั่งในทางอื่น เพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกัน จริงไหมครับ และก็จริงอีกไหมครับ ที่เวลาที่คุณไม่มีความมั่งคั่งกับตัวเอง คุณก็จะสูญเสียความมั่งคั่งบางอย่างกับตัวเองเช่นเดียวกัน เช่น คุณมีปัญหาด้านความสัมพันธ์ คุณก็จะมีปัญหาด้านการเงิน จริงไหมครับ บางคนบอกจริงอีกแล้วค่ะจริงอีกแล้วนะครับ ใครมาอย่าลืมกดแชร์ เป็นยังไงครับ บ้านโอป้าสวยไหมครับ <laughs> เออบ้านโอป้าสวยไหมครับพี่ๆนะครับ จริงเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราเนี่ยถูกเปลี่ยนคุณค่าตามสภาพแวดล้อม ตามสภาพอากาศ ตามสภาพพลังงานของแต่ละที่ที่เราไป ตามสภาพวัฒนธรรม ความเชื่อกับที่ที่เราอยู่ สิ่งบางสิ่งมีคุณค่า แต่สิ่งสิ่งนั้นจะถูกเปลี่ยนคุณค่าตามสภาพแวดล้อมที่อยู่ มัก มักนะครับ keyword นี้ไว้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น คุณเอากาแฟ ไปวางไว้ข้างหน้าต่างนะครับคุณคิดว่าตอนเช้ากาแฟยังดูน่ากินอยู่ไหมครับอ่ะใครคิดว่าตอนเช้ากาแฟยังดูน่ากินอยู่แต่เวลาที่โอป้านะครับวางกาแฟทิ้งไว้ตรงนอกหน้าต่างนั่น แล้วตอนเย็นเนี่ยถามว่าคุณค่าของกาแฟลดลงไหมครับใครคิดว่าลดลงพิมพ์เลยครับว่าลดลงใครคิดว่ากาแฟเหมือนเดิมคุณค่ามันเหมือนเดิมก็พิมพ์ครับว่าเหมือนเดิมนะครับคุณคิดว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับอ่ะมีที่มีบ้านหลายนะเนี่ยโอ้โหมีบ้านเยอะมากนะครับอืมนะครับ <laughs> เออนะครับ คุณคิดว่ากาแฟนั้นเนี่ยคุณค่าลดลงไหมครับพอถึงตอนเย็น แล้วถ้าวันเนี้ยตอนเย็นก็ยังไม่กินอีกทิ้งไว้ที่เดิมครับแต่พรุ่งนี้ ก็เดินไปดูคุณว่ามันคุณค่ามันลดลงอีกไหมครับลดลง เจือจางลงไม่อร่อยเหมือนเดิมแล้วเหมือนกับกล้วยที่วางทิ้งไว้สุดท้ายมันก็ค่อยๆเหี่ยวไปผลไม้ที่คุณไม่กินเช่นเดียวกันมันค่อยๆเหี่ยวไปอาหารก็เริ่มเสียขึ้นถูกไหมคุณค่าเหล่านั้นลดลง เช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้คุณไม่มีชุดความคิดนี้ครอบไว้มันก็จะทำให้คุณเนี่ย หยุดอยู่ในวิธีการเดิมๆหยุดอยู่ในคุณค่าที่คุณให้ในแบบเดิมๆถ้าวันนี้คุณอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆคุณไม่สามารถใช้ วิธีการเดิมๆได้ครับ อีกครั้งนะครับถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ คุณไม่สามารถใช้วิธีการเดิมๆได้เพราะถ้าวิธีการเดิมมันทำให้คุณถึงผลลัพธ์มันถึงผลลัพธ์นานแล้วครับจริงไหมครับเออกินไม่ได้เลยถูกไหมอ่าใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงนะครับคุณคิดว่าคุณค่ามันลดลงไหมครับลดลง อ่าลดลงถูกไหมครับ ถ้าวันนี้คุณวางกาแฟไว้นอกหน้าต่างตอนเช้าดูน่ากินตอนเย็นเริ่มไม่น่ากินละเริ่มเจือจางตอนเช้าวันถัดมา ไม่น่ากินเลยอาจจะเน่าเลยอาจจะเสียเลยด้วยซ้ำกินไม่ได้ของบางอย่าง มีคุณค่าแต่ถ้าของบางอย่างไม่ถูกปรับ ในเรื่องของสภาพแวดล้อมวิธีการเวลาหรือด้วยสภาพพลังงานหรือความเชื่อหรือวัฒนธรรมบางอย่าง ของเหล่านั้นนะครับไม่ถูกปรับ มันก็จะเปลี่ยนไปแต่วันนี้ถ้าโอป้าบอกว่ากาแฟนั้นเป็นกาแฟพาสเจอร์ไลซ์ที่เก็บไว้ได้อย่างน้อยหกเดือนวางไว้ตรงขอบหน้าต่าง ถามว่าคุณค่ามันลดลงไหมครับมันจะลดลงแต่มันมีกำหนดระยะเวลาก็คือหกเดือนถูกไหมครับ ยกตัวอย่างนะคุณค่ามันจะถูกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเปลี่ยนจากกาแฟสดเป็นกาแฟพาสเจอร์ไลซ์ที่เก็บได้หกเดือนคุณวางไว้ตรงไหนมันก็ยังคงคุณค่าเหล่านั้นได้อยู่ยกเว้นมันหมดอายุและเช่นเดียวกันครับวิธีการบางอย่างก็หมดอายุเป็นคุณไม่สามารถใช้วิธีการเดิม ในครั้งที่คุณอยากจะได้ผลลัพธ์ใหม่ เพราะถ้ามันได้ผลลัพธ์ได้ผลลัพธ์นำแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของ flexible หรือความยืดหยุ่นครับ ความยืดหยุ่นทำไมต้องมีความยืดหยุ่นทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ไปต่อได้ กลายเป็นคนที่สม่ำเสมอได้ เพราะอะไร ความยืดหยุ่นทำให้เรามีทางเลือก และทางเลือกนี่แหละครับทำให้เรามีวิธีการมากมาย ทุกครั้งที่คุณทำอะไรบางอย่าง เช่น คุณสร้างตัวตนในโลกออนไลน์แล้วมันไม่ปัง มันติดกับอะไรบางอย่าง คือแม่งมันไม่โตสักที ติดอะไรวะ แต่ก็ยังทำวิธีการเดิมๆถามว่ามันโตไหมครับอ่ะโตไหมครับ คุณคิดว่าถ้าคุณทำวิธีการเดิมๆแล้วคุณอยากจะปัง แต่คุณทำวิธีการเดิมๆมาซ้ำๆอ่ะนานแล้วอ่ะมันไม่โต คุณว่าคุณต้องเปลี่ยนวิธีการไหมครับ เปลี่ยนไหมครับ หรือใช้วิธีการเดิม และแน่นอนครับ คนส่วนใหญ่ไม่เลือกที่จะเปลี่ยนวิธีการ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาถึงทางตัน เช่นสร้างตัวตนแล้วไม่ปัง หรือทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วไม่ปัง เขาไม่ได้มีทางเลือกให้กับตัวเอง เพราะเขาเหล่านั้นมักจะเป็นเอกเทศกับตัวเอง และบอกว่าฉันมีทางเลือกเดียว คือทำวิธีนี้ แล้วคุณจะรู้ได้ไง ว่าคุณมีทางเลือกเดียว คุณไม่ได้โยนตัวเองเข้าไปในสถานการณ์บางอย่าง เพราะฉะนั้นการโยนตัวเองเข้าไปในสถานการณ์บางอย่าง เช่น คุณสมมติว่าคุณเป็นคนที่ยิงปืนเก่งมากๆ ยิงปืนเข้าเป้านะครับ คุณยิงปืนไรเฟิลนะครับ คุณมีเป้าต่อหน้าคุณเลย คุณยิงที่สนามยิงปืน คุณเป็นคนที่ยิงตรงเป้าครับ ยิงนัดเดียวถึงเป้าเลย แต่วันนี้ถ้าสภาพอากาศมันเปลี่ยนไป นึกภาพตามนะครับ คุณเป็นนักยิงปืน มีเป้า แล้วคุณยิงปืนที่สนามยิงปืน คุณเล็งไป คุณโดนกลางเป้า แต่วันนี้ถ้าสนามยิงปืนเดียวกัน เกิดมีหิมะ คุณว่าคุณจะยังยิงโดนเป้าหรือเปล่าครับ ตอบให้หน่อยครับ คุณคิดว่าคุณจะยังยิงโดนเป้าหรือเปล่าครับ โดนเป้าอะเป้าเดิมนะ แต่อันนี้ยกตัวอย่างสถานที่เดิม แต่เปลี่ยนสภาพอากาศ เปลี่ยนจากอากาศปกติธรรมดาที่คุณยิงนัดเดียวโดนเป้า เปลี่ยนเป็นหิมะตก คุณว่าคุณจะยังยิงเข้าเป้าอยู่ไหมครับ อ่า ตอบตามที่เราคิดได้เลยนะครับ และเช่นเดียวกัน ถ้าคุณอยู่สนามยิงปืน แต่คุณมีฝนตก คุณยิงเข้าเป้าไหมครับ เนี่ย ลองตอบมาดู และเช่นเดียวกัน คุณยิงปืนในสภาพอากาศปกติ แต่คุณเปลี่ยนสถานที่เป็นไปยิงในป่า ไปยิงในป่าแล้วก็เอาเป้าตั้งเหมือนเดิมครับ ระยะเท่าเดิม แต่ไปยิงที่ป่าครับ ไม่ใช่สนามยิงปืน คุณว่าการเล็งบางอย่างจะผิดเพี้ยนไปไหมครับ ใครคิดว่าผิดเพี้ยนไปพิมพ์ yes อ่า ใครคิดว่าพิมพ์ผิดเพี้ยนไปนะครับ พิมพ์ yes คุณใช้ระดับเท่าเดิมเลยระยะทาง เป้าเหมือนเดิมด้วย แต่แค่เปลี่ยนสถานที่เขาเนี้ย คุณว่าจะยังโดนเป้าอยู่ไหมครับ ของบางอย่างมีคุณค่า และมีกรอบระยะเวลาในวิธีการนั้นๆ แต่ถ้าคุณเลือกจมกับวิธีการเดิมๆโดยไม่คิดจะเปลี่ยนวิธีการใหม่ ไม่นานครับวิธีการนั้นก็เน่าเสียบูดทิ้งไปถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะครับอ่าเรื่องนี้นะครับเปรียบเปรยได้เหมือนกับว่าเราจะต้องยืดหยุ่นเพราะทุกๆอย่าง มันถูกเปลี่ยนได้มันสามารถถูกเปลี่ยนได้ตามสภาพอากาศสภาพแวดล้อมสถานที่พลังงานผู้คนคำพูดของผู้คนอันนี้เป็นต้นใครเข้าใจวันนี้พิมพ์เข้าใจสวัสดีครับพี่ครีมนะครับอ่าสวัสดีนะครับพี่ครีมนะครับเออเพราะฉะนั้นนะครับ keyword นี้พิมพ์พร้อมกันครับคุณจะเปลี่ยนอะไรก็ได้คุณจะเปลี่ยนวิธีการไหนก็ได้แต่อย่าเปลี่ยนผลลัพธ์ที่ต้องการ อีกครั้งนะครับคุณจะเปลี่ยนอะไรก็ได้คุณจะเปลี่ยนวิธีการก็ได้แต่คุณจะต้องไม่เปลี่ยนผลลัพธ์ที่คุณอยากได้เป้าหมายจะต้องไม่เปลี่ยนหลายคนพยายามลดขนาดความฝันเวลาที่เดินไปแล้วมันไม่ถึงฝันเช่น สมมุติว่าเราตั้งเป้าไว้ที่สิบล้านบาทแล้วมันไม่ถึงสักทีเราก็เลยลดเป้าหมายอ่ะโอเคกูเอาสักห้าล้านก็แล้วกัน วันนี้เราจะไม่ลดเป้าหมายเราจะต้องเข้มงวด แล้วก็สตรองกับเป้าหมายเรามากๆแต่วิธีการสามารถยืดหยุ่นได้เป็นร้อยวิธีการ เพราะว่าความยืดหยุ่นนี่แหละครับมันทำให้คุณเป็นคนที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอและไปต่อได้เพราะถ้าคุณฟิกเพียงวิธีการเดียวคุณจมอยู่แบบนั้นคุณยิ่งพังคุณว่าจริงไหมครับคุณดับดันทุรังในการทำวิธีการเดียวในการเติบโต คุณคิดว่ามันจะพังสักวันไหมครับ ก็คุณวางกาแฟสดไว้ที่เดิมคุณว่ามันจะเน่าไหมล่ะ ก็นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของบางอย่างมันถูกลดคุณค่าได้ เราเองก็เช่นเดียวกันเราออกจากบ้านสมมติว่าเราจะเดินทางไปสัมมนาที่กรุงเทพ ในขณะที่เราเดินทางเรานั่งเครื่องบินเราเหนื่อยล้ากับการเดินทางคุณว่าความตั้งใจมันถูกบิดเบือนหรือลดลงไหมครับใครคิดว่าลดลงพิมพ์ว่าลดลงนะครับหรือใช่ก็ได้ครับพิมพ์ว่าใช่ก็ได้ คุณจะไปเดินทางคุณจะเดินทางไปสัมมนาที่กรุงเทพสัมมนาตอนสิบโมงเช้าคุณเลยนั่งเครื่องตอนเจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงเพื่อที่จะไปกรุงเทพแล้วคุณก็นั่งลงเสร็จคุณก็นั่งรถแท็กซี่ไปต่อคุณอาจจะมีอาการง่วงนอนบ้างเวียนหัวบ้างเมาเมาเครื่องบ้างคุณว่าความตั้งใจคุณลดลงไหมครับใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ นี่เป็น keyword สำคัญนะครับที่เป็นชุดความคิด ที่จะทำให้คุณอยู่ใน loop ของการเดินทางสู่เป้าหมายให้ถูกต้องบอกเลยว่าเมื่อคุณนะครับมีชุดความคิดที่ผิดอยู่ในนิวรอนหรือเซลล์ประสาทของคุณคุณเดินทางผิดครับเช่นเดียวกันเวลาที่คุณเชื่อว่าเงินมันหายาก นั่นแหละครับก็เป็นหนึ่งในชุดความคิดเช่นเดียวกันอ่าใช่ครับอ่าลดลงอ่าถูกต้องนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมาย แต่คุณเปลี่ยนวิธีการนะครับอ่าแต่เปลี่ยนวิธีการนะครับการพยายามในแต่ละวิธีการก็จะแตกต่างกันไป อันนี้โอเคไหมครับใช่ค่ะนะครับเห็นไหมไม่ลดลงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ เป้าหมายจะต้องยึดให้แน่น อย่าเปลี่ยนมัน หลายคนพยายามยืดหยุ่นกับตัวเองโดยการลดเป้าหมาย แต่ใช้วิธีการเดิม นั่นคือสิ่งที่ผิด และนั่นก็คือชุดความคิดเอ่อความคิดที่ผิด โอเคไหมครับ นั่นคือชุดความคิดที่ผิด เปลี่ยนเป้าหมายแต่ใช้วิธีการเดิมไม่สามารถได้ผลลัพธ์ใหม่ได้เลย นั่นคือชุดความคิดที่ผิด เพราะฉะนั้นความคิดที่ถูกคืออะไรครับ พิมพ์พร้อมกันนะครับ ตามที่คุณเข้าใจ เพราะฉะนั้นชุดความคิดที่ถูกในวันนี้คืออะไรครับ พิมพ์มาเลย ชุดความคิดที่ถูกในวันนี้คืออะไรครับ อ่ะ ขอพิมพ์ให้ชื่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุดความคิดที่ถูกก็คือ เป้าหมายจะต้องไม่เปลี่ยน แต่วิธีการเปลี่ยนได้เสมอ เพราะฉะนั้นนะครับ หน้าที่คุณนะครับ ปรับตัวให้เหมาะสม ยืดหยุ่นตามสภาพแวดล้อมตามสภาพอากาศ แน่นอนคุณสมมติว่าคุณเป็นวิทยากรที่เก่งมากๆ คุณเปลี่ยนเวที คุณย่อมมีความตื่นเต้น แตกต่างกันไป ถูกไหมครับ หรือเวลาที่คุณไปเทรนต่างสถานที่คุณย่อมเปลี่ยนพลังงานคุณเช่นเดียวกัน เราเองเป็นพลังงาน พอเวลาเราย้ายที่ไปยังที่ใดที่หนึ่ง แค่เราก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง มันก็เป็นการย้ายโอนพลังงานใหม่ละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีคำว่ายืดหยุ่น คุณจะไม่สามารถสร้างทางเลือกกับตัวเองได้เลยว่า ฉันมีทางเลือกอะไร สมมติว่าเราสร้างตัวตน ไม่ปัง อ่ะ ไปสร้างตัวตน TikTok กับเพจไม่ปัง เอ๊ะ แล้วฉันมีทางเลือกอะไรอีก แต่คนส่วนมากครับ ทางเลือกคือลดความฝันของตัวเอง ฉันไม่เหมาะ ฉันไม่มีประสบการณ์ ฉันคงไม่ใช่ทางนี้แน่นอน เพราะฉันทำมาหลายเดือนละ แต่ไม่ได้ผลลัพธ์ นั่นเป็นเพราะคุณคิดว่าคุณมีทางเลือกเดียว จริงไม่จริง ใครคิดว่าจริงก็จริงอีกนี่แหละครับ ใครคิดว่าจริงพิมพ์ใช่ สวัสดีครับพี่กาญจนา ใครคิดว่าจริงนะครับ พิมพ์ใช่มาเลย คุณไม่ได้เปลี่ยน คุณไม่ได้สร้างทางเลือกให้กับตัวเอง เพราะคุณใช้ชีวิตเป็นเหยื่อกับทางเลือกเดียว ผลลัพธ์จึงได้ผลเดิมๆ เงินเท่าเดิม follow เท่าเดิม ทุกๆอย่างเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมคือคุณใช้เวลากับมันเยอะขึ้น แต่ไม่มีผลลัพธ์ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมใครบางคนทำบางอย่างแล้วไม่มีผลลัพธ์ โอ้ หยุดทำเลยดีกว่า มันไม่เหมาะกับฉันแล้ว เพราะคุณไม่ได้สร้างทางเลือกให้กับตัวเอง หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าการบริหารความเสี่ยงก็ได้ จริงไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ การมีชุดความคิดที่ถูกต้องนะครับ จะทำให้คุณนะครับ ปลอดภัย และสามารถทำให้คุณเดินไปอย่างถูกทางนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้นะครับ ตัวชุดความคิดนะครับ ที่เป็น Super Mindset NLP ที่สุดยอดมากๆนะครับ คุณสามารถที่จะมีประสบการณ์กับในคลาส The Magic สาม ได้นะครับ เรามี ห้าสิบห้า ชุดความคิดครับ เป็น Audio คุณสามารถเข้าไปเรียนได้ทันที และเรากำลังทยอยอัปโหลด Audio ลง คุณสามารถฟังได้นะครับ และวิธีการฟังก็คือ คุณจะต้องฟังวันละหนึ่ง Audio เท่านั้น ทำได้ไหมครับ ใครคิดว่าฉันสามารถฟังวันละหนึ่ง Audio ได้ Audio หนึ่งไม่เกิน สองถึงสาม นาทีเท่านั้นครับ คุณสามารถทำได้ไหมครับ ทำฟังแค่วันละหนึ่ง Audio ใครคิดว่าทำได้พิมพ์ทำได้ ฟังแค่วันละหนึ่ง audio ที่เป็นชุดความคิดที่ถูกต้อง และใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะความคิดนั้น โฟกัสแค่ความคิดนั้นความคิดเดียวในวันนั้น แค่นี้ครับ แล้วพอพรุ่งนี้พอวันที่สองคุณก็เรียนรู้ audio ที่สอง พอคุณวันที่สองคุณก็โฟกัสเพียงชุดความคิดใน audio ที่สอง ฝึกโฟกัสเพียงจุดเดียวใครทำได้พิมพ์ทำได้ครับใครคิดว่าทำได้ที่จะทำสิ่งนี้พิมพ์เลยครับว่าทำได้ เพราะหลายครั้งเนี่ยมันคือระบบของวิธีคิดที่โอป้าให้กับคุณคลาสนี้แม้จะเป็น audio แต่คุณจะต้องทำตามกฎเกณฑ์ของระบบเพราะ นั่นคือเรากำลังพยายามให้คุณฝึกโฟกัสแบบเลเซอร์ซึ่งการโฟกัสแบบเลเซอร์ก็เป็นอีกชุดความคิดหนึ่งนะครับที่โทนี่โรบินสอนไว้ การโฟกัสแบบเลเซอร์ก็คือคุณโฟกัสเพียงจุดเล็กๆแต่ดำดิ่งมันลงไปเขาเรียกว่าการโฟกัสเดียวแล้วก็จบกับสิ่งนั้นสิ่งเดียวอีกครั้งนะครับการโฟกัสแบบเซนเซอร์คือการโฟกัสเดียว จบกับสิ่งนั้นเพียงสิ่งเดียว เอาให้จบเพียงสิ่งเดียวแล้วคุณจะได้ทรัพยากรจากสิ่งสิ่งนั้นมหาศาลซึ่งวิธีการเรียน audio ของเราถ้าคุณจะได้ผลลัพธ์มันจะลงเยอะมากครับโอป้าทยอยลงอย่างวันนี้ทยอยลงไปละเจ็ด audio และเดี๋ยวตอนนี้ก็จะลงทยอยอีกเพราะมันต้องใช้อินเทอร์เน็ตอัปโหลดถูกไหมครับเราจะอัปโหลดไปเรื่อยๆนะครับจนถึงห้าสิบห้า audio คุณสามารถเรียนวันละหนึ่ง audio ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันมีระบบในการเรียนรู้อยู่อย่าข้าม step โดยการฟังทุก audio ในหนึ่งวันคุณสามารถฟังจบได้ครับห้าสิบห้า audio แต่มันจะไม่ได้ผลลัพธ์กับคุณเลยนี่คือสิ่งที่โค้ชบอกกับคุณไว้ว่านี่คือระบบการเรียนรู้ที่จะทำให้สมองคุณฝึกในเรื่องของการโฟกัส เพราะเมื่อคุณโฟกัสแบบเลเซอร์คุณดำดิ่งไปในเรื่องเรื่องนั้นเรื่องเดียวมันจะทำให้คุณคิดซ้ำในเรื่องนั้นและก็กลายเป็นสิ่งนั้นในวันนั้นพอวันต่อมาคุณเปลี่ยนชุดความคิดเป็นความคิดที่สองคุณก็กลายเป็นความคิดที่สองพอคุณไปความคิดที่สามคุณก็กลายเป็นความคิดที่สาม ถ้าเกิดคุณสามารถอยู่ในชุดความคิดแบบนี้ได้อย่างน้อยเก้าสิบวัน แล้วมันสามารถสร้างนิสัยเศรษฐีให้กับคุณใหม่ รู้ไหมครับสิ่งที่มนุษย์ขาดในการที่จะทำให้ตัวเองมีศักยภาพก็คือความคิดและความเชื่อ เพราะถ้าคุณไม่มีทั้งความคิดและความเชื่อที่ถูกต้อง คุณก็ไม่สามารถที่จะบอกกับตัวเองว่าฉันมีศักยภาพได้จริงไหมครับใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงครับเพราะถ้าคุณเคยเรียนหน้าเพจหรือแม้แต่ในคลาสบางคลาสกับโอป้าวงล้อ success Cycle นะครับของโทนี่โรบินเขาบอกว่าถ้าเราไม่มีความเชื่อก่อน เราไม่สามารถที่จะกล้าบอกว่าฉันมีศักยภาพ และเมื่อคุณทำบางอย่างโดยที่คุณคิดว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่ง ไม่ได้มีศักยภาพอะไรเลย result หรือผลลัพธ์คุณก็จะน้อยมากๆ และเมื่อผลลัพธ์คุณได้น้อยมากๆ คุณก็จะยิ่งไม่เชื่อเข้าไปใหญ่ว่าคุณทำได้ และนั่นหมายความว่าทำไมใครบางคนล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีก ซ้ำซากซ้ำซากทำไมใครบางคนสำเร็จแล้วสำเร็จอีก เพราะใครบางคนเนี่ย สร้างความเชื่อที่มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น บอกเลยครับว่าชุดความคิดเป็นสิ่งหนึ่งที่เศรษฐีให้ความสำคัญ เพราะมันเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยความคิด ไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสือกฎแรงดึงดูดเล่มไหน ความคิดเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โลกภายนอกของคุณเปลี่ยน เราจะเป็นอย่างที่เราคิด โอเคไหมครับ อ่า เราจะเป็นอย่างที่เราคิดนะครับ และสำหรับท่านที่ลงทะเบียนละทยอยฟังได้นะครับ แต่วันละหนึ่ง audio เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคลาสนี้นะครับในเดือนเกิดนะครับจัดโปรโมชั่นนะครับที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทถูกมาก และได้ ห้าสิบห้า audio นะครับ ซึ่งเป็น audio NLP ทั้งหมดไม่มีมั่วนะครับ ไม่ make เองนะครับ เป็น NLP ทั้งหมดที่คุณจะได้เรียนนะครับ คุณไม่ต้องจ่ายถึงหลักแสนที่จะต้องไปเรียนสิ่งนี้ เรามีสิ่งนี้ไว้ให้กับคุณและระบบการเรียนรู้วันละหนึ่ง audio เท่านั้น เก้าสิบ วันคุณสามารถสร้างความเชื่อใหม่ หลายคนเข้าใจว่า ยี่สิบเอ็ด วันฉันจะถูกเปลี่ยน จริงๆมันยังไม่เปลี่ยนครับ มันแค่ทำให้คุณสะกิดติ่งนะครับ เก้าสิบ วันคุณเปลี่ยน แล้วคุณลองโฟกัสตามระบบที่โอป้าบอกคุณว่าวันละหนึ่ง audio แสดงว่าวันนี้มันมี ห้าสิบห้า คุณก็จะต้องฟังวนไปฟังวนไปอยู่หลายๆรอบ หรือทั้งหมด เก้าสิบ วัน คุณยังฟังมันต่อ ห้าสิบห้า audio เนี้ยวนซ้ำหลายรอบหลายรอบ คุณเชื่อไหมครับ ภายใน สามถึงหก เดือน คุณคิดว่าความคิดคุณจะแข็งแกร่งขึ้นไหมครับ ใครคิดว่าแข็งแกร่งขึ้นพิมพ์ใช่ นะครับ ใครที่คิดว่าถ้าฉันมีชุดความคิดที่ใช่ ความคิดฉันก็จะใช่ และผลลัพธ์ก็จะใช่ ผลตอบแทนก็ใช่ เพราะถ้าคุณคิดผิดว่าคุณทำไม่ได้ นั่นก็คือหนึ่งในชุดความคิดที่บอกว่าคุณทำไม่ได้ คุณจะเป็นอย่างที่คุณคิด และคอร์สนี้มาเพื่อสร้างชุดความคิดที่แข็งแกร่ง เพราะความเชื่อที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่ทำให้คุณยอมรับว่าตัวเองมีศักยภาพ คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าความเชื่อที่จำกัดหรือ limiting belief ถูกไหมครับ เพราะหนึ่งในเคล็ดลับของการประสบความสำเร็จของเรา limiting belief หรือความเชื่อที่จำกัดเป็นตัวหยุดคุณครับ คุณจะต้องสร้างและความสำเร็จมันแปลกมากครับ ความสำเร็จทิ้งร่องรอยไว้เสมอ และมันสามารถเป็นทักษะที่ส่งต่อได้ และนี่คือโอป้าส่งต่อให้คุณ เมื่อคุณอยู่ในนั้น เก้าสิบ วัน อาศัยอยู่ในสภาวะงดงามกับชุดความคิดนี้ อย่างน้อย เก้าสิบ วันหรือมากกว่านี้ การันตีนะครับ ความเชื่อคุณจะแกร่งมากขึ้น และยกตัวอย่างเช่น อย่างเช่นน่ะถ้าโอป้าบอกคุณว่า เฮ้ยพี่ พี่จะเปลี่ยนเป้าหมายไปทำไม หลายคนพยายามลดขนาดความฝันลดขนาดเป้าหมาย ถูกไหมครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งในชุดความคิดเหมือนกันที่อยู่ใน The Magic สาม ครับ โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องการมัน และคุณสามารถ inbox ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ และเริ่มเข้าไปเรียนวันละหนึ่ง audio ได้ทันทีนะครับ ใครคิดว่าวันนี้เนื้อหาวันนี้ยอดเยี่ยมมากครับ วันนี้เป็น ต้องขอบคุณอาจารย์ของโอป้านะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับที่เป็นโค้ช NLP นะครับ แล้วก็ได้ส่งต่อสิ่งนี้มาขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ และทำให้มี mindset นี้ mindset นี้เป็นหนึ่งในคลาส mindset ที่โอป้าเรียนของคลาส NLP ซึ่งต้องจ่ายมากกว่า ห้าถึงหกหมื่น บาท เพราะฉะนั้นคุณได้สิ่งนี้ไปถือว่าเป็น special สำหรับคุณในราคา ห้าห้าห้า นะครับ สามารถ inbox หรือ capture หน้าจอนี้ไปให้แอดมินก็ได้นะครับ และนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะมีเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟ audio ให้กับคุณนะครับ โอเคไหมในหน้าเพจ คุณสามารถที่จะทดลองฟังมันได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีเซิร์ฟเซิร์ฟให้ โอเคไหมดีไหมใครคิดว่าเอานะครับ พิมพ์เลยครับว่าเอานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับ ชุด mindset เนี่ยทำเป็น audio ลงหน้าเพจให้ ใครเอาครับ พิมพ์เลยครับว่าเอานะครับ เดี๋ยวรอฟังนะครับพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวป้าจะเสิร์ฟคุณให้ และเมื่อคุณได้เรียนรู้มัน คุณจะรู้เลยว่า อำนาจของความคิด คุณเท่านั้นเป็นผู้กำหนดชะตาคุณ เศรษฐีไม่เชื่อในโชคชะตา แต่เชื่อในลิขิตที่ตัวเองลงมือทำและนั่นแหละครับอำนาจความคิดพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราใครที่ตัดสินใจอยู่รอทดสอบที่จะฟังได้นะครับ แต่วันนี้สิ่งที่โอป้าพูดเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ในคลาส The Magic นะครับ นั่นเป็นหนึ่งในชุดความคิดที่คุณจะได้รับ ห้าสิบห้า ความคิดนี้นะครับ จะช่วยให้คุณปลอดภัย และมันมีหลายความคิดที่คุณต้องใช้ และใช้เป็นภาษาเข้าใจง่ายแล้ว คุณใช้ได้เลยในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วเวลาที่บอกเลยเลยว่าชุดความคิดมันดีตรงที่ว่าเวลาที่เรามีปัญหาบางอย่างนะ ถ้ามันมีชุดที่ความคิดที่ถูกต้องมันโผล่ขึ้นมา คุณก็จะคิดไม่ผิด คุณจะออกจากปัญหาได้เร็วกว่าคนอื่น นั่นแหละครับอำนาจความคิด เออ นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆนะครับที่สนใจ inbox ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้โค้ชจะปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ